ปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับคนอเมริกัน ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเขามีรายได้สูงกว่าคนไทยนะฮะ รายได้ GDP per capita ต่อหัวเนี่ยแต่ว่า too rich for college aid can't afford full price อันนี้คือ story เลยคือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้ในสหรัฐ และเป็นปัญหาซึ่งแก้ไม่ตก ในปัจจุบันเนี่ยปัญหาใหญ่ของคนอเมริกันก็คือว่าโดยรายได้ที่เขามีในชีวิตประจำวัน ถ้ารวมรายได้จากพ่อแม่ด้วยเวลาที่จะส่งลูกให้เรียนในระดับอุดมศึกษา เขามีรายได้พอที่จะเรียกว่าประทังชีวิตคำว่ามีรายได้พอซึ่งจะประทังชีวิตเนี่ยแปลว่ามีบ้าน มีรถยนต์ แล้วก็มีรายได้ปานกลางแบบที่เป็นเขาเรียกว่า middle class แต่เอาจริง ๆ แล้ว middle class ในกรณีของสหรัฐเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะไม่ได้มีฐานะดีพอที่จะส่งลูกหลาน ไม่ต้องส่งหลานหรอกคือส่งแค่ลูกก็ไม่ไหวแล้วส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัยในสหรัฐเนี่ยคนอเมริกันส่วนใหญ่ไม่มีเงินพอที่จะทำสิ่งนั้น ผมคิดว่านี่คือประเด็นที่น่าสนใจว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็น market failure ที่เกิดขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นใน 2 อย่างซึ่งมีความสำคัญที่สุดด้วยนะฮะ คืออันนี้มันเหมือนเป็นเรื่องแบบเล็ก ๆ สีสัน แล้วก็เหมือนกับว่าทุกคนบ่นกันแล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นโมเดลของ what can go wrong สิ่งที่มันสามารถพังได้ในกรณีที่เป็น market failure ที่รัฐเนี่ยไม่ได้เข้ามา คือผมด่าหน่วยงานรัฐบ่อย เพราะหน่วยงานรัฐในหลายประเทศเนี่ยค่อนข้างด้อยประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้เงินภาษีประชาชนสิ้นเปลืองในการดูแลองค์กรตนเองไปวันๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีบางช่องทางที่หน่วยงานรัฐสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ ยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะเมื่อวานพูดถึงคุณทักษิณเนี่ยรัฐบาลไทยรักไทยที่เขาแก้ปัญหา market failure ในกรณีของที่เขาทำโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเขาแก้ปัญหา market failure ในแบบที่หลายประเทศเนี่ยทำไม่สำเร็จ รัฐบาลสหรัฐทำไม่สำเร็จจนมาถึงยุคของโอบามาโอบามาแคร์และพอโอบามาแคร์ทำได้สำเร็จก็ยังโดนด่า แต่ประเด็นที่เป็น market failure ในสหรัฐเนี่ยนอกเหนือไปจากอุตสาหกรรม การให้บริการทางการแพทย์เนี่ยมันคือเรื่องการศึกษานะฮะคำว่า market failure ในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ได้มีสถาบันที่มีคุณภาพในการให้การศึกษาพลเมืองนะฮะคือคุณภาพของโรงพยาบาล คุณภาพของหมอ คุณภาพของวัคซีน คุณภาพของยาในสหรัฐเนี่ยคือสุดยอดดีมาก ในขณะเดียวกันคุณภาพของการศึกษาในสหรัฐไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนระดับมัธยมปลาย หรือโรงเรียนระดับมหาวิทยาลัยปริญญาตรี ปริญญาโทอะไรเงี้ยดีเยี่ยม แต่ market failure ที่ผมพูดถึงก็คือว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยรายได้ของชนชั้นกลางซึ่งสูงนะฮะเพราะอย่างอเมริกาก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศซึ่งคนมีฐานะร่ำรวยมากที่สุดในโลกโดยเฉลี่ยเนี่ยคนชนชั้นกลางเนี่ยรายได้สูงไม่พอที่จะจ่ายค่าเล่าเรียนของบุตรหลานสำหรับการศึกษาในระดับปริญญาตรี ผมอยากจะให้คุณเอาตัวเลขมากางดูว่าในประเทศไทยรายได้ชนชั้นกลางโดยเฉลี่ย ซึ่งก็ไม่ได้สูงนะฮะพอจ่ายค่าเทอมลูกหลานที่เรียนในมหาวิทยาลัย โดยเฉลี่ยไหม มหาวิทยาลัยโดยเฉลี่ยนะมหาวิทยาลัยทั่วไปเลยเอามาเฉลี่ยออกมาเนี่ยค่าเล่าเรียนเฉลี่ยในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเทียบกับรายได้เฉลี่ยของชนชั้นกลาง median income household ในเมืองไทยมัน match กันไหม ปัญหาใหญ่ในสหรัฐมันเป็นไปที่ Wall Street Journal วิเคราะห์อันนี้เลยคือว่า too rich for college aid can't afford full price ก็คือว่าค่าเล่าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยในสหรัฐเนี่ยมันเฉลี่ยออกมาเนี่ยมันสูงเกินไปกว่าที่ครอบครัวโดยเฉลี่ยในสหรัฐ median income จะจ่ายไหว แต่ว่าในเวลาทำเรื่องขอสิ่งที่เขาเรียกว่า financial aid หรือการได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ยเด็กอเมริกันเวลาจะเรียนมหาวิทยาลัยเขาจะกรอกแบบฟอร์มเขาเรียกว่า FAFSA FAFSA เนี่ยผมไม่เคยต้องกรอก เพราะว่า FAFSA มันมีไว้สำหรับ American citizen เท่านั้น มันให้การช่วยเหลือด้านการศึกษาสำหรับคนซึ่งถือสัญชาติสหรัฐนะทีนี้ตอนที่ผมไปเรียนปริญญาตรีเนี่ยก็เป็นบิดาผมที่จ่ายค่าเล่าเรียนให้นะฮะแล้วก็เป็นค่าเล่าเรียนที่สูงนะฮะซึ่งผมก็ต้องพยายามใช้ไอ้องค์ความรู้ที่มีอยู่ในการทำรายการทำมาหากินจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะให้มันคุ้ม แต่ที่ผมกำลังจะบอกคือว่าในระบบการกรอกแบบฟอร์มของ FAFSA ของปุถุชนธรรมดาในสหรัฐซึ่งเป็นชนชั้นกลางเนี่ยซึ่งก็มีฐานะโอเคเนี่ยพอกรอกไปเนี่ยและการทำเรื่องขอแบบทุนการศึกษาอะไรต่างๆอ่ะส่วนใหญ่อะรายได้เฉลี่ยชนชั้นกลางเนี่ยมันไม่พอเหลือเงินออมจ่ายพูดง่ายๆคือพ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่เหลือเงินออมจ่ายค่าเล่าเรียนในสหรัฐในระดับปริญญาตรี เพราะมันแพงมาก เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน พอทำเรื่องขอได้รับการช่วยเหลือทางการเงินเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่าโดยฐานะโดยรายได้อะมันเหมือนกับพอ ก็คือโดยรายได้เนี่ยถ้าไม่ได้หักเงินไปใช้ในการซื้อ iPhone ผ่อนบ้าน ผ่อนรถอ่ะสมมติบางคนเขาผ่อนบ้านอยู่แล้วบ้านมีราคาสูง แต่ก็ยังผ่อนอยู่อะไรเงี้ยคนคนนั้นมีฐานะร่ำรวยไหมก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยหรอกมีหนี้สินต้องผ่อนบ้านอยู่ แต่ว่าการที่ถือบ้านอยู่ผ่อนบ้านอยู่อ่ะมันเหมือนถือทรัพย์สินอยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแล้วเอาจริงส่วนใหญ่คนอเมริกันพอทำเรื่องขอ financial aid ได้รับการช่วยเหลือทางด้านค่าเล่าเรียนการศึกษาเนี่ยก็โดนปฏิเสธ นี่คือสิ่งที่ผมพูดว่า market failure ก็คือว่าครอบครัวส่วนใหญ่ชนชั้นกลางไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเล่าเรียน ถึงแม้ว่าในเมืองไทยเนี่ยคนไทยก็มีstory ซึ่งบ่นกันเรื่องค่าเล่าเรียนว่าบางโรงเรียนค่าเล่าเรียนสูงบางโรงเรียนก็ค่าเล่าเรียนสูง แต่บางโรงเรียนเขาก็ไม่กล้าขึ้นค่าเล่าเรียน ในเมืองไทยส่วนใหญ่ถ้าจะขึ้นค่าเล่าเรียนแล้วขึ้นเร็วแล้วแรงอะไรเงี้ยมันจะมีการโวยกันแล้วก็จะมีกระแสต่อต้าน ยกเว้นว่าเป็นโรงเรียนซึ่งมีเฉพาะแบบลูกคนรวยเรียนจริงๆนะฮะโรงเรียนส่วนใหญ่จะไม่กล้าขึ้นค่าเล่าเรียนเร็ว ยกเว้นว่าจะเป็นเฉพาะบางโรงเรียนซึ่งลูกค้าหรือนักเรียนมีน้อย แล้วก็มีเฉพาะคนมีตังค์มากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะกล้าขึ้นหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นทั่วไปจะไม่กล้าขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในสหรัฐเนี่ยมหาวิทยาลัยขึ้นค่าเล่าเรียนในระดับที่สูงกว่าอัตราเฉลี่ยของเงินเฟ้อ ก็คือ average median income เนี่ยรายได้ชนชั้นกลางขึ้นมาแค่เนี้ยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาแต่ค่าเรียนขึ้นมาประมาณนี้ คือผมเราจะบอกว่าถ้าจะมีอีกสิ่งหนึ่งในสหรัฐที่เป็น market failure เลยก็คือแบบผู้ประกอบการสามารถขูดรีดลูกค้าได้ในแบบที่บ่นอะไรไม่ได้เนี่ยนะฮะนอกเหนือไปจากบริษัทยาและโรงพยาบาลนะคือ healthcare เนี่ยเป็นธุรกิจซึ่งมีไว้ปล้นคนจนและคนรวยทั้งคู่ แล้วผมกล้าด่าอุตสาหกรรม healthcare ในประเทศนี้ด้วย ที่มีไว้เพื่อปล้นทั้งคนจนและคนรวยนะฮะผมเลยเกลียดที่สุดโรงพยาบาลให้ตายผมไม่ไปนะ อีกสิ่งหนึ่งซึ่งชั่วร้ายไปกว่านั้นเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมการศึกษาเนี่ยแหละที่ดีดีโคตรดีเลย คือการศึกษามันดีจริงๆ มันไม่ใช่ไม่ดี มันมีคุณภาพสูงมาก แต่ว่าการขูดรีดด้วยการปรับขึ้นค่าเล่าเรียนในอัตราซึ่งสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อและอัตราการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนชนชั้นกลางเนี่ยมันอยู่ในระดับที่คนอเมริกันต่อให้มีฐานะปานกลาง หรือ upper middle class ก็ไม่มีเงินส่งลูกเรียนระดับมหาวิทยาลัย คือถ้าส่งทีก็คือแบบขายบ้านหนึ่งหลัง ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนี่คือประเด็นนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากที่แก้ไม่ตก แก้ไม่ตกจนไม่น่าเชื่อนะแต่ผมไม่ได้พูดเล่น คือบังเอิญเนี่ยนะผมต้องขอบคุณก็น่าจะเป็นบุพการีหรือความเป็นคนเอเชียนี่แหละ สมัยที่ผมเรียนในสหรัฐเนี่ยผมก็มุ่งมั่นว่ายังไงไงก็ต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ตั้งใจเรียนต่อเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าก็มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศแล้วใช่ไหมฮะไหนๆก็ไหนๆแต่ว่าผมมีเพื่อนนะซึ่งเรียนในระดับมัธยมด้วยกันที่ก็พูดกับผมว่าเฮ้ยคุณจะไปเรียนมหาลัยทำไมมันแพงจะตาย เพราะว่าเรียนทีก็มีหนี้ระยะยาวหนี้บาสนะฮะเวลาคุณเรียนมหาวิทยาลัยในสหรัฐเนี่ยแล้วถ้าคุณหางานทำได้หลังจากนั้นแล้วรายได้ดีๆเนี่ยก็โชคดีไป แต่ถ้าคุณเรียนมาแล้วหนี้บานแล้วคุณตกงานแล้วเสร็จแล้วคุณเกิดหางานทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันหนี้มันสูงระดับที่บางคนก็คือย้ายประเทศอะก็มาอยู่เมืองไทยก็มี มาแต่งงานผู้หญิงไทยเริ่มชีวิตใหม่ นั้นมันเป็นปัญหาที่มันไม่มีใครเบรกอะเรื่องการขึ้นค่าเล่าเรียน เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ผู้ปกครองจำนวนมากรู้สึกว่าแบบยังไงยังไงก็ต้องส่งเรียน มันเหมือนกับเวลาผมไปโรงพยาบาลผมไปโรงพยาบาลถูกๆก็ได้ แต่ผมต้องต่อคิวครึ่งวัน ผมก็ลองมาหมดแล้วแถวบ้านเนี่ยนะผมไปโรงพยาบาลที่แพงหน่อย ไม่มีคิวเลย สบายโอเค บริการ VIP แต่ตรวจทีก็หมดตังค์ไปพอสมควร ถามว่ามีทางเลือกไหม ไม่มี คือไม่มีแบบไม่อยากไปแต่ไม่รู้จะทำไง เพราะฉะนั้น 2 สิ่งนี้มันเป็นปัญหาสำหรับมนุษย์ มันเป็น market failure ในรูปแบบที่ผมไม่แน่ใจว่ารัฐมีปัญญาในการเยียวยาด้วยซ้ำไป คือรัฐอาจจะมีหนทางในการเยียวยา แต่ว่ามันไม่สามารถเยียวยาได้แล้วก็ให้คุณภาพได้ด้วย มันเป็นปัญหาใหญ่ มันเป็นสิ่งที่ไม่แฟร์ต่อ consumer เลย โดยรวมเลย